สวัสดีครับผม ก็มารีวิวมีดอีกเช่นเคยครับ เหล็กแหนบสิบล้อครับ ด้ามบ้อง นะครับ ใบยาว สิบเอ็ดนิ้ว หกหุน นะครับ ด้ามหกนิ้วนะครับด้ามบ้องนะครับ สัน หกสัน หกมิลแล้วก็ไล่เรียวปลายนะครับเล่มนี้น้ำหนักดีนะครับ ดีมากเลย เหมาะมือนะครับ ทิ้งน้ำหนักไปหัวนิดนึงนะครับเพื่อมีแรงในการฟันนะครับ การสับการตัดการฟันนะครับ <coughs> น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดขีด นิดๆครับ เจ็ดขีดนิดๆนะครับ ความกว้างนะครับ สองนิ้ว สามหุน นะครับกว้างตัวนี้ นะครับ ทีนี้ก็มาดูคมกัน นะครับ อันนี้ก็ทิ้งผิวไฟนะครับด้านสันนะครับกันสนิมเอาไว้นะครับ ถ้ามีผิวไฟแล้วก็สนิมก็ ไม่ ไม่ได้กินนะครับ ก็ ขัดขาวใน ช่วงคมนะครับ ไม่เงามากนะครับ เป็น เงาหมอกๆครับ มานี่ครับ ครับ มาดูคมกันนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เอส ได้ครับ โค้งได้ครับ ปาดโค้ง นะครับสบายครับ ช้าๆก็ได้ครับ สุดยอดครับ คมก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ไลน์ก็เบอร์นี้ โทรก็เบอร์นี้นะครับ โปรโมชั่น ปีใหม่นะครับโปรโมชั่น ต้อนรับปีใหม่ปีนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งครับผม สวัสดีครับ